สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามประลองยุทธภพ นี่คือผู้บรรยายของเรา เป็นการเลื่อน แล้วก็ต่อยตี แล้วก็มีการบล็อก อ๋อ มีการพุ่ง มีการชาร์จพลัง แล้วก็ปล่อยพลัง แล้วก็พลังขึ้นเตา แล้วก็บอลเกนจิ โอเค ชาร์จ แล้วก็เปลี่ยนร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่า3รับไป รับไป นี่มันเกมปล่อยพลังใส่กันชัดๆเลย โอเค ชนะ เอ๊ะ แล้วทำไมเมื่อกี้เหมือนเห็นจิ้งจอกเก้าหาง รับฟรี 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 ของขวัญดูโฆษณา ไฟ อ๋อ มีนารูโตะ มีช้าง อันนี้จำไม่ได้ ตัวประกอบ <laughs> เรามาเล่นเบจีตา ผมชอบนะ เบจีตา มาดูของพลังของเบจีตา เอ้ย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  โอ้โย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  เฮือ เคล แกไม่มีวันได้สัมผัสฉันหรอก เพราะฉันคือเจ้าชายแห่งดาวไซย่า มา ฮึบ เอ้ย รับไป รู้สึกมันจบง่ายจังเลย ขอมันมันกว่านี้ได้ไหม มา หวังว่าตัวนี้มันคงจะสนุกกว่าเก่านะ รับไป เฮ้ย เฮ้อ รับไปซะ อ่ะ โหนึกว่าจะเก่ง เดี๋ยวออกไปเปลี่ยนตัวแป๊บ อยากเล่นนารูโตะ พอเล่นเบจีตา มาลองเปลี่ยนเล่นนารูโตะดู ขอดูหน่อยสิจะเป็นยังไง โอ๊ยโอ๊ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย อ้าว เมื่อกี้ skill ที่สองเหมือนไอ้นี่เลยนะกระสุนวงจักร แต่เราก็ต้องดู skill ที่สามนะ ประเด็นคือจะมีโอกาสได้ใช้หรือเปล่าแค่นั้นเอง มา เดี๋ยวเราไป จบเร็วจังเลย ออกไปเปลี่ยนตัวดีกว่า ต่อไปเอาอะไรดี งูกุล มา งูกุลร่างธรรมดาปกติ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย พลังขึ้นเตา เอ้ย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 พลังขึ้นเตา บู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  จัด รับไปซะ อืม อืม เออ เออ โหแข็งแกร่งขนาดไหนกันเชียวฮะ ไปลองอีกร่างหนึ่งร่างแบบที่เป็นซุปเปอร์ไซย่า น่าจะขั้นแรกใช่ขั้นแรก มา ลองดูหน่อยสิ อืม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  เออ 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 อืมอืม เยอะเยอะเยอะเฮ้อ โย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  สุดท้ายก็ไม่ได้แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าโหไม่มีโอกาสให้ได้แปลงเลย เอาใหม่เอาใหม่ ตานี้ขอตัวที่มันชาร์จพลังได้ไหม เออมันต้องแบบนั้น มันต้องแบบนั้น มันต้องแบบนั้น เอ้ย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  เออ มาสิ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  เออ เออ หาหมีหาหมีฮ่า ตอนแรกว่าจะใช้อันติ แต่มันไม่มีโอกาสให้ชาร์จเลยอะ มาต่อไปลองเล่นตัวประกอบ โอ้เจอกับฟริเซอร์ โอ้โหนี่แกหักหลังฉันอย่างนั้นเหรอ ตอนแรกแกก็เป็นลูกน้องที่ภักดีหรอกนะ เอาละฮะศึกระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องนะฮะ โอ้โหแกคิดจะสู้กับฉันแกก็รู้ว่าฉันเป็น แกก็รู้ว่าฉันเก่งขนาดไหน โอ้ เปียล่าง เอามาดิมาดิมาดิ เอื้อ มามาเข้ามา อืม อืม เอื้อ เอื้อ รับไปซะ อย่า เค เฮ้อก็ไม่เห็นเก่งเนี่ย แกแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงแกเป็นตัวประกอบไม่ใช่เหรอ เอาละฮะลูกน้องได้โค่นหัวหน้าเป็นที่เรียบร้อยแหม่เป็นการแปลที่มั่วสุด โอ้เขาช่างพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ตอนแรกจากที่เขาเป็นตัวประกอบ แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นตัวประกอบ ต่อไปทัง ลูกของเบจีต้ากับบูมา เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย ย่อ ชาร์จเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย กำลังจะสับดาบลงเลยแบบเฮ้ยมันตายแล้วอย่างนั้นเหรอ อยากดูอันติเป็นไง โอ้ย มาอันติได้แล้ว อันติได้แล้วอันติได้แล้วอันติได้แล้ว สตาร์เบอร์ทีม เพื่อ เอาสิ เนี่ยกำลังจะสับดาบลงอีกแล้ว โอ้ ฉันนี่โคตรเก่งเลย โอเค จึ๊บไปดู อันนี้น่าจะโกหัง โกหัง นี่มันตัวประกอบหมายเลข2นี่แกว่าฉันเป็นตัวประกอบอย่างนั้นเหรอแกเสร็จฉันแน่ เอาละฮะตัวประกอบหมายเลข2ได้โผล่ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม รับไป ได้แค่นี้อ่ะ เฮือ เออ เฮือ เฮือ เอ้ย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  เอ้ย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  เฮือ เราไปเราไปเราไป เยอะนี่นี่นี่ เค easy ไหนดูซิว่าเราซื้อตัวอื่นได้ไหม 5,000 2,205ใช่ไหม โอ้ 20,000มันไม่ใช่ 2,000แต่มันเป็น 20,000พระเจ้าจอร์จมันแย่มาก โอ้ร่างนี้เท่ อันนี้ต้องไปหมุนสปิน โอ้ฟรี เกลือ เกลือได้มา100 บาทเกลือจริงๆ 18,000ไม่มีตัวอะไรถูกๆเลยอะ โอ้โหมีแต่ตัวแพงๆ ขอตัวถูกๆซื้อมาเล่นหน่อยได้ไหม ช่วยใจดีกับฉันบ้างได้หรือเปล่า อันนี้ซาสึเกะ ซาสึเกะ แล้วก็นารูโตะ อ่ะมาไฟกันต่อเอ้ยลืมเปลี่ยนตัว เฮือ รับไป เฮือ เอ้ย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 เป็นไง KO You win เปลี่ยนตัวดีกว่า เล่นเป็นนารูโตะ อันนี้สามารถหาตังค์ได้ ไหมได้เวลาของนารูโตะ เอ้ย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  รับไป เอ้ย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 ดาวกระจาย เอื้อ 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 หายวับไปกับตา ชุบ มา โอ้ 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 เอื้อ ไม่นะมันเก่งขึ้นอย่างนั้นเหรอ รับไป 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 เอื้อ รับไป รับไปซะ Easy you win. มาขอดูตัวต่อไปสิ โอ้ อืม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  อืม อืม อืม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  เอื้อ อ้าว กำลังจะกดใช้ skill 2เลย ทำไมแกรีบตายจังเลยอ่ะ เอาละ ยังไม่บอสอีกแก รับไป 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 เอ้ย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  เอ้ย อ้าว โหกำลังเพลินเลยเมื่อกี้กำลังจะกดใช้ skill 2อีกแล้ว ทำไมแกไม่อดทนเอาไว้ โอ้ฟิเซอร์ร่างโกด้วยร่างทอง อุ๊ อืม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  อืม เอ้ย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  เอื้อ รับไปซะ เอื้อ เอ้ยกันได้กันได้เว้ย รับไป รับไป มาสิจะเล่นสายพลังกันใช่ไหมฮะ จะเล่นสายพลังใช่ไหมอืม อืม อืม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 ร่างโกก็ร่างโกเหอะ โอ้เก่งขนาดไหนกันเชียวฮะ โอเค อ้าว ตอนแรกผมนึกว่าสู้แล้วมันจะได้ตัวละครมาไม่ได้อะ โหเซ็งเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย